สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคู่มือชีวิต พร้อมรับทุกสถานการณ์ พอดแคสต์ที่มีแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดชีวิต และรับมือได้ทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เชิญรับฟังได้เลยนะคะ
คือมันมีคำถามหนึ่งนะครับที่ผมเห็นวนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์บ่อยมากเลย โดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนๆ พี่น้องผู้มีความหลากหลายทางเพศ
อืม
เป็นคำถามที่เรียบง่าย แต่ว่ามันสะท้อนความกังวลลึกๆนะครับว่า คนที่เป็นเพศที่สามสามารถบรรลุธรรมได้ไหม
ค่ะ
เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าในพื้นที่ของศาสนาเนี่ยจะมีที่ว่างสำหรับพวกเขาหรือเปล่า วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจริง ๆ ครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็สะท้อนความรู้สึกของคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกออกจากหลักคำสอน
ใช่เลยครับ
ซึ่งการจะตอบคำถามนี้ให้ถึงแก่นจริง ๆ นะคะ เราอาจจะต้องลองวางป้ายกำกับต่างๆ ที่สังคมมอบให้เราลงชั่วคราวก่อน
ป้ายกำกับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพหรือสถานะอะไรก็ตาม แล้วกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นเลยว่า พุทธศาสนามองอะไรเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติ
ครับ
แล้วจากข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ มันชี้ไปที่คำเดียวเลยค่ะ คือคำว่า สุจริตธรรม
สุจริตธรรม ฟังดูเป็นคำที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องคำนี้กันเลยดีกว่า ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าสุจริตก็คือความประพฤติดี
ค่ะ ความประพฤติงาม
แล้วไอ้ความประพฤติดีในทางธรรมเนี่ยครับ หน้าตามันเป็นยังไง มันมีขอบเขตแค่ไหนครับ
ดีเลยค่ะ ที่เราจะเริ่มกันตรงนี้ เพราะนี่คือฐานรากของทุกอย่างเลย ตามหลักแล้ว สุจริตธรรม จะแบ่งการกระทำของคนเราออกเป็น สาม ทางหลักๆ
สามทาง
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า สุจริต สาม ก็คือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ เริ่มจากด่านแรกที่เห็นชัดเจนที่สุดก่อนเลยนะคะ คือกายสุจริต
อ๋อ กายสุจริต การกระทำทางกาย พอจะนึกภาพออกครับ ก็คือการไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ลักขโมย
ใช่เลยค่ะ หลักๆ ก็จะงดเว้นจาก สาม เรื่อง คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียน ไม่ลักทรัพย์ แล้วก็ข้อ สาม คือไม่ประพฤติผิดในกาม
โอ้โห ข้อ สาม นี่เลยครับ พอได้ยินคำว่าไม่ประพฤติผิดในกามนี่ ผมว่าเพื่อนๆ LGBTQ+ หลายคนอาจจะสะดุ้งเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ว่าเอ๊ะ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันนับเป็นการประพฤติผิดหรือเปล่า เพราะมันอยู่นอกขนบของชายหญิง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเรากลับไปดูเจตนารมณ์จริง ๆ ของศีลข้อนี้ หัวใจของมันอยู่ที่การไม่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่นผ่านเรื่องเพศ
ไม่สร้างความทุกข์ให้คนอื่น
ใช่ค่ะ เช่น การนอกใจคู่ของตัวเอง การไปล่วงละเมิดคนอื่น หรือการไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีผู้ปกครองดูแลโดยที่เขาไม่ยินยอม
อ๋อ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการเคารพสิทธิ์การให้เกียรติกัน จะเห็นว่าแก่นของมันไม่ได้อยู่ที่เพศของผู้ที่รักกันเลยนะคะ
ครับ
แต่อยู่ที่คุณภาพของการกระทำนั้นๆ ว่ามันไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า
เข้าใจแล้วครับ คือโฟกัสไปที่ผลกระทบของการกระทำไม่ใช่ตัวตนของคนทำ แบบนี้ถ้าคนสองคนไม่ว่าเพศอะไรจะรักกันซื่อสัตย์ต่อกัน
ก็ไม่ถือว่าผิดหลักกายสุจริตข้อนี้เลยค่ะ
โอ้โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยครับ เอาล่ะครับ จากเรื่องการกระทำภายนอกไปสู่สิ่งที่ยากขึ้นมาอีกนิด คือสิ่งที่ออกมาจากปากเรา
ค่ะ วจีสุจริต
ใช่ครับ บางทีเราก็พูดไปโดยไม่ทันคิด หลักวจีสุจริตนี้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ ด่านที่สองคือความประพฤติชอบทางวาจา ซึ่งก็แบ่งย่อยๆเป็นสี่ข้อ คือไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกัน ไม่พูดคำหยาบ แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ
อืม
ซึ่งในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะ วจีสุจริตเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ
จริงเลยครับ แค่ปลายนิ้วทุกอย่างไปไกลมาก
ใช่ค่ะ การไม่พูดส่อเสียดสมัยนี้ไม่ใช่แค่การไม่ไปนินทาข้างบ้านแล้ว แต่มันรวมถึงการไม่แชร์ fake news ที่สร้างความเกลียดชัง
ครับ
หรือการไปคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยที่เราอาจจะไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้คือสนามฝึกวจีสุจริตในชีวิตจริงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งกายและวจีสุจริตก็ยังเป็นเรื่องการกระทำที่ส่งผลต่อคนอื่นเป็นหลัก แต่ข้อสุดท้ายนี่สิครับ มโนสุจริต
ค่ะ
การประพฤติชอบทางใจ โหข้อนี้ผมว่าหินที่สุดเลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องในหัวเรา คนอื่นมองไม่เห็นเลย
ถูกต้องค่ะ และนี่คือข้อที่สำคัญที่สุด เป็นรากของอีกสองข้อที่เหลือเลย
เป็นรากเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มโนสุจริตคือการมีความคิดที่ดีงาม ประกอบด้วยการไม่คิดโลภอยากได้ของคนอื่น ไม่คิดพยาบาทจองเวร และข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อสามค่ะ
ครับ
คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง หรือที่เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะคะ
สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง และมันมาเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพที่เราคุยกันได้ยังไงครับ
เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยค่ะ สัมมาทิฏฐิคือการเข้าใจกฎพื้นฐานของธรรมชาติ เช่น กฎแห่งกรรม
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือการมองเห็นว่าตัวตนหรืออัตลักษณ์ที่เรายึดถือกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือเพศใดๆก็ตาม
อืม
ล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เป็นแค่เปลือกที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาชั่วคราวเท่านั้นเอง สาระที่แท้จริงที่อยู่ข้างในคือจิตที่ต้องถูกฝึกฝนให้สะอาด
หมายความว่า สัมมาทิฏฐิคือการมองทะลุเปลือกพวกนี้เข้าไป
เข้าไปเห็นแก่นแท้ ซึ่งก็คือการกระทำทางกายวาจาใจของเรานั่นเองค่ะ
ผมเข้าใจหลักการทั้งสามข้อนี้แล้วนะครับ แต่มันก็อาจจะยังมีความรู้สึกว่า ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นหลักการกลางๆ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันใช้ได้กับทุกคนจริงๆ ไม่ได้มีดอกจันตัวเล็กๆ ซ่อนไว้ว่าสำหรับชายหญิงเท่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็อยู่ในตัวหลักการเองเลย
ยังไงครับ
ลองสังเกตดูนะคะ ตลอดที่เราคุยกันมาเรื่องสุจริตสามเนี่ย ทั้งหมดพูดถึงการกระทำคำพูด และความคิด
จริงด้วยครับ
ไม่เคยมีแม้แต่คำเดียวที่ระบุว่าผู้ปฏิบัติจะต้องมีเพศสภาพอะไร นี่คือความสวยงามของหลักธรรมที่เป็นสากลค่ะ มันเหมือนคู่มือการใช้ชีวิตที่ใครหยิบไปใช้ก็ได้ผลเหมือนกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
พอพูดถึงผลลัพธ์ของการปฏิบัติ เอ่อในข้อมูลของเรามีพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ผมว่าทรงพลังมากเลยครับ
ค่ะ
ท่านตรัสว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เพื่อจักได้เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่งคง
โอ้โห
ผมชอบคำว่าชีวิตที่สะอาดมากเลยครับ มันเชื่อมโยงกับสุจริตสามที่เราคุยกันมายังไงบ้างครับ
เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยค่ะ ชีวิตที่สะอาดในพระราชดำรัสนี้ ก็คือภาพสะท้อนของจิตใจที่สะอาดจากการประพฤติสุจริตธรรมนั่นเอง
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะคะ ชีวิตที่สะอาดคือชีวิตที่ไม่ต้องคอยหวาดระแวง ไม่ต้องคอยโกหกปิดบัง ไม่มีความรู้สึกผิดคอยกัดกินใจเรา
ครับ มันคือความรู้สึกเบาสบายปรุ่งโปร่งข้างใน
ใช่ค่ะ นั่นคือสันติสุขที่แท้จริงที่ทุกคนแสวงหา
เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ใช่แค่การเป็นคนดีในสายตาคนอื่น แต่คือการมีความสุขจริง ๆ จากข้างใน
ว่ากันตามตรงนะคะ การฝึกสุจริตสามก็เหมือนการดูแลสวนในใจเราเลย
สวนในใจ
กายสุจริตคือการไม่ไปเหยียบสวนของคนอื่น วจีสุจริตคือการไม่ตะโกนด่าข้ามรั้ว ส่วนมโนสุจริตคือการลงมือถอนวัชพืชแห่งความโลภความเกลียดในใจเราเอง
ครับ
ส่วนของใครจะสวยงามก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนดูแลเป็นเพศอะไรเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับพุทธพจน์อีกบทหนึ่งในข้อมูลของเรา ที่ว่าบุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริต ผู้มีปกติประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า
และผู้ประพฤติธรรม
อืม
เห็นไหมคะว่าเป็นคำที่เป็นกลางที่สุด ไม่ได้ระบุเพศ วรรณะ หรือสถานะอะไรเลย
จริงด้วยครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นชายหรือหญิง
ธรรมะในที่นี้ก็เหมือนกฎธรรมชาติค่ะ เหมือนแรงโน้มถ่วง มันทำงานกับทุกคนเหมือนกันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณประพฤติดี ผลดีก็เกิดกับคุณ
อ๋อ ไทยผมเข้าใจก็คือ ศาสนาไม่ได้มองว่าคุณเป็นใคร แต่มองว่าคุณทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของมันเลย มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากตัวตนไปที่การกระทำ
เพราะตัวตนมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ถูกต้องค่ะ แต่มรดกที่แท้จริงที่เราจะทิ้งไว้เบื้องหลังก็คือการกระทำของเราเอง
แต่การจะควบคุมการกระทำความคิดคำพูดให้ดีงามตลอดเวลามัน มันยากมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการคุมใจเนี่ยตัวดีเลย มีเครื่องมืออะไรในทางธรรมที่พอจะช่วยเราได้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ในบทความวิชาการก็ได้ระบุหลักธรรมสนับสนุนไว้หลายข้อ เป็นเหมือนอุปกรณ์เสริม ให้เราตั้งมั่นในสุจริตธรรมได้ง่ายขึ้น
ครับ
ข้อแรกที่สำคัญมากคือ หิริโอตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อผลของบาป
ละอายต่อบาป
แต่มันไม่เหมือนความกลัวตำรวจนะคะ มันคือความรู้สึกเคารพในความดีของตัวเอง ไม่อยากทำให้ตัวเองต้องแปะเปื้อน เหมือนเรามีเสื้อขาวสะอาดสะอาดอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่อยากจะไปคลุกโคลนให้มันเลอะ
อ๋อ เหมือนเป็นมโนธรรมหรือระบบเตือนภัยในใจเราเอง
ใช่ค่ะ เป็นเบรกชั้นดีเลย ต่อมาก็คือ สัมมาอาชีพ หรือการมีอาชีพที่สุจริต
ครับ
เพราะถ้าอาชีพเราไม่สุจริต มันก็ยากที่กายวาจาใจจะสุจริตตามไปด้วย และอีกข้อที่ขาดไม่ได้คือ สันโดษ คือความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
สันโดษนี้คือการไม่ดิ้นรนเหรอครับ
ไม่ใช่การเป็นคนขี้เกียจนะคะ แต่คือการรู้จักพอดี ไม่โลภอยากได้เกินตัวจนต้องไปทุจริตคดโกง หลักธรรมพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้เราแข็งแกร่งขึ้น
อืม ประเด็นนี้น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ในข้อมูลของเรามีพูดถึงพระพุทธโฆษาจารย์ด้วย ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าบางส่วนนั้น ลึกซึ้งมาก จนต้องมีคัมภีร์อรรถกถามาช่วยอธิบายขยายความอีกที
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ มันชี้ให้เห็นว่า แม้ในรายละเอียดของพระไตรปิฎกอาจจะมีความซับซ้อน ลึกซึ้ง ต้องอาศัยการตีความจากผู้รู้
ครับ
แต่หลักการพื้นฐานที่เป็นหัวใจอย่างสุจริตธรรมเนี่ย กลับตรงไปตรงมาและเป็นสากลอย่างไม่น่าเชื่อ
หมายความว่า ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ทันที ไม่ต้องรอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญก่อน
ถูกต้องค่ะ มันเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนสำหรับทุกคนที่ต้องการความสุขและความเจริญในชีวิต ไม่ว่าจะมีเพศสภาพแบบไหน ทุกคนเริ่มต้นได้ที่จุดเดียวกัน
ก็คือ
คือการกลับมาสำรวจและฝึกฝนกาย วาจาและใจของตนนี้เองค่ะ
พอเราค่อยๆ แกะดูทีละชั้นแบบนี้ จากกายมาวาจาถึงใจ มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับว่า เพศสภาพที่เราแบกอยู่ข้างนอกเนี่ย มันแทบไม่ถูกพูดถึงเลยในแก่นของคำสอน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ จากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้คำตอบสำหรับคำถามที่ว่า LGBTQ+ สามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ
ข้อแรกเลยคือ แก่นแท้ของพุทธศาสนาอยู่ที่การปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่เพศสภาพ
อืม
การบรรลุธรรมเป็นเรื่องของการฝึกฝนตนเองผ่านกายวาจาและใจให้สุจริต ซึ่งเป็นสิ่งที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียม
ใช่แล้วค่ะ คุณภาพของการปฏิบัติสำคัญกว่าป้ายกำกับทางเพศ
และเป้าหมายสูงสุดก็คือการมีชีวิตที่สะอาด ซึ่งเป็นผลมาจากความประพฤติชอบ เป็นความสงบสุขจากข้างใน
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศสภาพหรือสถานะทางสังคมใด ๆ ทั้งสิ้น
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พุทธศาสนามองคือกรรม หรือการกระทำไม่ใช่เพศสภาพค่ะ ประตูสู่เส้นทางธรรมนั้น เปิดกว้างสำหรับผู้ประพฤติธรรมทุกคน
ทุกคนจริง
ค่ะ ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพียงเพราะอัตลักษณ์ทางเพศของพวกเขา
ๆ ชัดเจนและให้กำลังใจมากเลยครับ สุดท้ายนี่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ถ้าหัวใจของคำสอนคือการฝึกฝนจิตใจและการกระทำของตนเอง และคำจำกัดความหรือเปลือกภายนอกที่สังคมมอบให้เรานั้น มีผลต่อการเดินทางภายในของเราจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราหวังว่าพอดแคสต์เรื่องนี้จะช่วยเป็นคู่มือชีวิตสำหรับคุณ และพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ